วันนี้ตอนเช้าฝนไม่ตกนะครับ ผมก็เลยมาปั่นจักรยานออกมาปั่นเบาๆ หลังจากที่ไม่ได้ออกมาปั่นข้างนอกนานนะครับ โปรแกรมซ้อมวันนี้นะครับก็คือการซ้อมรอบขาโดยปั่นแบบนี้แหละครับ ก็คือใช้เกียร์ที่เบาที่สุดนะครับ แล้วก็รอบขาเนี่ยประมาณ 100 รอบต่อนาทีขึ้นไปนะครับทำอย่างเงี้ยนาน 3 นาที แล้วก็พอครบ 3 นาทีเราก็พักปั่นเบาๆนะครับ 5 นาที แล้วก็ทำแบบนี้อีกนะครับ เพิ่มอีก 2 ยกนะครับ รวมเบ็ดเสร็จเป็น 3 ยก นอกนั้นเวลาที่เหลือเราก็ปั่นโซน1โซน2นะครับ เป็นการเรียกว่ากระตุ้นความแข็งแรงของขาของเรานะครับ เพื่อให้พร้อมที่จะฝึกซ้อมในโปรแกรมซ้อมต่อไป โอเค จบการปั่นของวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมปั่นเป็นระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร ใช้เวลาเป็น 1 ชั่วโมง ก็คือเป็นการซ้อมนะครับ เพื่อเรียกความฟิตกลับมานะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนผมนะครับ บางทีเนี่ยเราป่วยบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ได้ปั่นจักรยาน เพราะฉะนั้นในการที่เราจะกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง เราต้องเริ่มจากเบาๆก่อนนะครับ โอเค คราวนี้มาเข้าช่วงคำถามจากทางบ้าน intro มา คำถามจากทางบ้านมีอยู่ว่าถ้าจะเปลี่ยนยางจักรยาน เปลี่ยนยางหน้าหรือยางหลัง อันไหนจะมีผลกับความเร็วมากกว่ากัน เรื่องนี้นะครับ เวลาที่ผมเปลี่ยนยางจักรยานเนี่ย ผมไม่เคยเปลี่ยนเส้นเดียวนะครับ ผมเปลี่ยนพร้อมๆกันทั้ง2เส้น เหตุผลก็เพราะว่าผมต้องการให้ประสิทธิภาพของยางจักรยานเนี่ยมันเหมือนกัน และเวลาที่มันสึกหรอเนี่ยมันก็จะสึกหรอไปคล้ายๆกัน แน่นอนครับ อัตราการสึกหรอเนี่ยยางหลังเนี่ยมันจะเร็วกว่ายางหน้า เพราะว่ามันมีแรงกระทำจากการปั่นของเรา วิธีง่ายๆก็คือว่าเราคอยสังเกตนะครับ เวลาที่ยางหลังเนี่ยมันเริ่มสึกมากกว่ายางหน้า เราก็ทำการสับยางครับ เอายางหน้ามาใส่ยางหลัง เอายางหลังไปใส่ยางหน้า คล้ายๆกับเวลาเราสับยางรถยนต์นั่นแหละครับ คราวนี้พอมันสึกเสื่อมสภาพเหมือนกันทั้ง2เส้น เราก็เปลี่ยนยกชุดทั้ง2เส้นครับผม และสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้จากคอมเมนต์เอาไว้ในคลิปนี้ก็ได้ แต่คำถามประเภทที่ว่ารถรุ่นนี้รุ่นนั้นเกียร์รุ่นนี้รุ่นนั้นใช้ดีหรือเปล่า เรื่องนี้ผมต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเรื่องอุปกรณ์เนี่ยผมไม่ได้ติดตามเลย ผมก็จะสามารถตอบได้ในเรื่องทั่วๆไป อย่างเช่นการดูแลอุปกรณ์จักรยานให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพไปนานๆเท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ